ตอนนี้เรากินอิ่มกันแล้วนะคะกำลังจะเดินทางไปคุณสวัสดีเราไปไหนจ๊ะ
ไปน่านค่ะ
ไปน่านนะคะ สมาชิกเรามีใครบ้างคุณสม
คุณพิสารคนขับค่ะ
คนขับนะคะ เย่เย่ขับรถปลอดภัยนะคะ
นั่งข้างคือภรรยาสุดสวย
สุดสวยที่ฉันเองค่ะ แล้วคนข้างหลังล่ะคะ
พี่คุณพิสารค่ะมาจากสมุยนะคะพี่ไม่เคยไปน่านกันเลยต้องไปเป็นเพื่อน
มาจากสมุยเพื่อการนี้นะคะ ต้องไปเป็นเพื่อนอันนี้ไปเที่ยวเพื่อเขาเลยนะคะ
ใช่ค่ะเพราะปีที่แล้วดิฉันไปสอง
คุณนี่นะไปสองรอบแล้วค่ะดิฉันไปพาคุณพี่มนไปนะคะ
ไปได้
วันนี้เราจะพาคุณพี่มนไปแอวเหนือนะจ๊ะขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะอ้าวถึงแล้วเดินทางนะคะ คุณพิสารขับแล้วนะท้องฟ้าแจ่มใสมากวันนี้แดดดีดูเมฆเป็นเมฆ
แร่หน้า
โอ้ยดูบรรยากาศสิดู ดีงามมาก
การนคร
โอเค
รัน
สมาชิกวันนี้เราถึงจังหวัดอะไรนะคะพี่สาร
ชัยนาทครับ
ชัยนาทนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วคะบ่ายสาม
กำลังจะเข้าอุทัยและก็นครสวรรค์
เวลาบ่ายสาม
ตอนนี้บ่าย 3:22
บ่าย 3:22 นาทีนะคะ เราออกจากที่เมืองทองก็คือเวลา
บ่ายโมง
บ่ายโมง 15 นาทีกินต้มเลือดหมูตอนนี้เราก็กำลังเดินทางข้างหน้านะคะ
บ่าย3
ร้านเจ้าสัวนะคะพิษณุโลก ร้านเจ้าสัวอร่อยมากพิษณุโลกราคาย่อมเยาสวัสดีค่ะมื้อเช้าที่จังหวัดน่านนะคะไปร้าน
ร้านเลิศรถ
เลือดรสเป็นแนวพวกข้าวต้มแล้วก็โจ๊ก
ครับ
ติ่มซำต้มเลือดหมูอ่ะนี่สาวๆก็เดินเข้าไปแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปนะคะ บรรยากาศยามเช้า ในตัวเมืองนะคะอยู่ในตัวเมือง
นี่
บรรยากาศจะหมอก
ไปนอนเจ็ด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 อะไรนะมีสามอะไรแบบ
เนี่ย ตอนเย็นก็เย็นเย็นเลยนะ ถนนทางรถก็ไม่มาก สองข้างทาง เป็นทะเลหมอก
ในบ้านพัก
สีขาวๆคือหมอก
ไหม เหมือนไงนะ เหมือน ไม่มืดดีเลยมัน โอ้มันได้ตรงนี้สวยมากนะ
กินชากันที่
นะ
โอ้ยแข่งกัน อุ้ยแข่งกันสนุกสนานเลยนะคะ
แบ่งเลยแบ่งเลย
เริ่มลอยฟ้าแล้วนะเริ่มวิ่งสันเขาว่านั่น วิ่ง299เป็นลอยกวางหมดใช่ลอยกวางนี่ตัวกวางแค่ตัวด้วงนั่นสัญลักษณ์ของเขา
ถึง I love you แล้วทุกคนนี่ออกมาถึงแล้วสมาชิกของเรา I love you นี่หมายเลข3นะคะ นี่
หมายเลข
ต้องมานะคะต้องมานะคะดูบรรยากาศถึงแล้วนะคะเยี่ยมเยี่ยมไวนะคะนี่สมาชิกเรา
3
มันร้อนมากเลยนี่ดูบรรยากาศรอบ
ไม่เอา
ขดเคี้ยวเราเดินทางไปโค้งพับผ้า
เดี๋ยววาง ดูเขาเพิ่งไอเดียนึงนะครับกาแฟก็รักเนี่ย
นี่คือโค้งพับผ้านะคะดูบรรยากาศนี่ทุกคนดูแดดนี่
ไหนดูเขาว่าผ้า
เขาสวยมาก ภูเขา
โค้งพับผ้านะคะดูสวยมากแต่แดดร้อนจริงๆร้อนจริง
ไหนพับผ้าทำไมเขาเรียกเขาพับผ้า
ๆนี่เป็น
ไปพักมา
พับไปพับมาอ๋อเนี่ยมันความเสียวมันอยู่ตรงนี้แหละ
อ๋อนี่ก็พับ พับเนี่ย
นี่นะคะบรรยากาศโค้งพับผ้าโอ้
ดูภูเขา
ไม่ต้องไป
นี่คือโค้งพับผ้านะคะความเสียว ความเสียว นี่วิธีการลงโค้งพับผ้านะคะเนี่ยนี่ลงโค้งพับผ้า
อ่า
เนี่ยหักศอก
ครับ
พับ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 มันมี3พับพับหนึ่งไปแล้วอันนี้พับสองนะคะค่อยๆลงนะคะนี่คือพับสองหักศอกซ้ายหักศอกซ้ายเอาลงต่อไปเป็นหักสามหักขวา
ครับสอง ครับ ครับสาม ครับสาม ขวาครับสาม
ปื้อปื้อ
ครับสี่ลงไปอ่ะลง
กับหนึ่งแล้วก็พับต่อไปคนพับโอเคอันนี้ ปื้อ
ไม่รู้
นี่ พักที่ร้าน
เที่ยงเราจะมาทานอาหารที่ร้านหัวสะพานบ่อเกลือนะครับ
หัวสะพาน อ๋อค่ะ
จะเป็นร้านบรรยากาศติดลำน้ำ
เดี๋ยวดู
หลังคา
บรรยากาศดูอาหารเต็มโต๊ะเลยนะคะ ดูบรรยากาศร้าน นั่งทานอาหารริมธารน้ำน่าน บรรยากาศ สวยงาม เอาไปข้างในบอกกัน เนี่ย เราซื้อเสื้อนะคะ นี่คุณพี่มนต์ได้แล้วนะคะมีของฝากด้วยนะคะ โอเคเราจะไปดูบ่อกันแหละบ่อเกลือไปค่ะพี่มนต์อัน
อันนี้เป็นต้มเพิ่งเด็ด
นี้ต้ม
เดี๋ยว
อันนี้บ่อเกลือนะ อันนี้บ่อเกลือ แต่มาจากบ่อนี้ นี่นะคะเดี๋ยวดูนะคะ
เนี่ยเขาตัก
เป็นบ่อ
แล้ว
ก็ทำไม้ขั้นลงไปเก่งนะ
ใช่ใช่มันบ่อลึกมาก เขาเกลือหวานนะคะ
เกลือหวาน
เกลือที่บ่อเกลือหวานนะคะ เกลือยังหวานนะคะ นี่โอ้โหเขาต้มนะวิธีการต้ม
เก็บมันเป็นช้อนใส่นี่
อ๋อช้อนใส่นี่โอ้ยค่ะมันต้องใช้ความร้อนกว่าจะได้สะเก็ดเกลือขนาดนี้รสชาติเป็น โอ้ ที่ไหนคะ
อยู่เวลาคาเฟ่นะคะ
นี่
สปันค่ะ
สะพานลอยสูง ดูบรรยากาศนะคะ
ยอดเขาสูงสุดแล้วค่ะ
สูงสุดแล้วค่ะ
เห็น
เป็น
สะพาน
บรรยากาศนอกที่พักบ่อเกลือทามามีธารน้ำตกบรรยากาศดีมากนี่ตั้งใจว่าจะเล่นน้ำดีนะเนี่ย ห้องโดยรวมดี กว้าง นอนสี่สบาย นี่ เรามากินหมูกระทะ หมูกระทะนะคะ แล้วก็เราจะกินวาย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 นี่เรากำลังเตรียมทำหมูกระทะนะคะ เดี๋ยวเราดูนะคะว่า
เฮ้ยเปิดวานแล้ว
นี่หมูกระทะของเราวันนี้เย็นนี้อ้าวนี่คนนี้อยากกินไวน์ ไวน์ท่านได้แต่ใดมา
จากนันทนาการจากคุณหนูดี
จาก หนูดีพาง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 
หนูดี
สามีคุณเลยนะคะ
กิ๊กของสามีมาส่ง
คุณจรินให้มาคุณจรินย้ำแล้วย้ำอีกว่าอย่าลืมนะจ๊ะนอกจากไวน์แล้วคุณมีอุ้มอะไรมาอีก อ๋อเหรียญอ๋อโอเคอันนี้เดียวเอง30 ร้อยอ๋อหกคุณสุวรรณค่ะคุณจะทำผลไม้เหรอว้าวว้าวเอาทับทิมท่านได้แต่ใดมา ได้ตู้เย็นเองดีมากค่ะจัดมาให้เยอะเลยโอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มกินหมูกระทะกับบรรยากาศดีๆริมธารน้ำดีมาก